สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บ้านเห็ดมาลีเราจะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ ก็คือสักสิบก้อนเอาไปเลี้ยงกินตามคอนโดตามบนตึกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาสาธิตหรือทำให้ดูกันว่าจะทำแบบไหน อันนี้จะ ทำง่ายๆค่ะทำง่ายๆเลย เพื่อ เก็บไว้กินเพราะเห็ดหูหนูเนี่ย เขาจะออกประมาณสองเดือนครึ่งแต่สามารถเก็บในตู้เย็นได้นานนะ ออกเยอะออกเป็นชุด เหลือเก็บเข้าตู้เย็น อันนี้เริ่มแขวนแล้ว <laughs> มัด ถอด ถอดคอขวดนี้ออกก่อนเนาะ ถอดคอขวดนี้ออกก่อนแล้วก็ มัด มัดเพื่อทำเป็นพวง ค่ะตอนนี้เราก็เริ่มมัด จัดพวง อ่ะ อ่ะเหลืออีกสอง เหลืออีกสองเนาะ ก็มัดชุดละห้าก้อน ชุดละห้าก้อน
ออกมาอย่างนี้ คอขวดออกมันจะดึงสำลีออกด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ เป็นลาเขียวได้
ยาวจริงเนาะ
ไม่ยาวไม่ยาว มันก็จะติดอยู่ด้วยกันนี่แหละ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ยเนี่ยเป็นพวง
เออเอาไปติดติดกันเนี่ย
เพราะปกติแล้วบ้านเห็ดมาลีจะแขวนเป็นแขวนยาวเลยค่ะ
อันนี้คือลักษณะของการทำเพื่อไว้กินเนาะ เพื่อไว้กิน
แนะนำลูกค้าที่เอาไปเลี้ยงไม่เยอะนะคะที่ทำเป็นพวงอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะมีอีกก้อนหนึ่ง ห้าก้อน
ทำมัดชุดละห้าพวงพอเนาะเพราะว่าถ้ามัดสิบแล้วเขาจะยาว หรือถ้าพื้นที่ไม่มีจริงๆเนาะหาตะกร้ายาวๆได้ก็จะมัดสิบได้นะ อันนี้มัดมัดเรารู้สึกว่ามัดยังไงอยู่ก็มัดเลยนะ ก็จะได้
ลักษณะอย่างนี้
พวงอย่างนี้อาจจะชิดกว่านี้นิดนึงก็ยังได้นะเนาะเนาะหมอเนาะ
อืมอันนี้เราเผื่อว่ามีดอกเขาจะออกมานะคะ
เออมันมัน อันนี้มันอาจจะยาวระหว่างอาจจะยาวไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะอาจจะชิดกว่านี้ได้ป่ะเดี๋ยวเราไปลองกรีดกรีดเห็ดหูหนูกันเลย
อืม จ้า
มาลีก็เตรียมตะกร้า เอามาผูก เข้าไว้ตะกร้าตะกร้าผ้าเนาะอันนี้เราจะเอาไว้คุมความชื้นเนาะนี่แต่
อืม
แต่มันก็สามารถถี่กว่านี้ได้เนาะ
อืมเวลาดอกเขาออกมาเขาจะแบบเขาจะนั่นมากเลยนะ
อ่า มันก็สามารถถี่กว่านี้ได้นะ แต่เดี๋ยวเราพอเรามัดเสร็จแล้วเราก็มากรีด ตรง กรีดกัน อันนี้ตำหลังบ้าน บนตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ราวตากผ้าเนาะ แต่เราต้องมี อะไรที่ป้องกันลมได้เนาะ บางท่านอาจพลิกแพลง เปลี่ยนแปลง ตามสภาพพื้นที่ได้นะ แต่ระวังเรื่องเอาเข้าไปไว้ในห้องน้ำนะระวังสารเคมีประเภท เอ่อกลิ่นสบู่กลิ่นแฟบ พวกนี้เห็ดไม่ออกนะถ้าได้กลิ่น แล้วก็กลิ่นคลอรีนที่มีกลิ่นที่รุนแรงมากนะ คือถ้ากลิ่นคลอรีนแรงมากเอาออกมาพักใส่ถังไว้สัก สองวัน ก็คือพักให้ให้เขาคอกลิ่นคลอรีนเขาหายแล้วเราก็เอามาราด วันสองวันเนี้ยให้กลิ่นเบา
อ่า
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม
อันนี้ มาลีก็ผูก ตะกร้าผ้านะตะกร้าผ้าเก่า อ่า
อันนี้ถูกเลยเหรออันนี้
แก้ลงมาเลย คุมอันนี้เป็นการคุมความชื้นคุมลมเนาะทำไมต้องแขวนให้ต่ำ คือพื้นที่ต่ำ เวลาเราราดน้ำลงมาโดนพื้นเนี่ยเวลาพื้นเปียกเนี่ยมันก็จะมีความชื้นอยู่เพราะนั้นพยายามแขวนหูหนูให้ต่ำลงเพราะเขาต้องการความชื้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันสามารถแก้ได้ไหม แก้ออก ก็สามารถลดได้แบบนี้เลยนะลดให้โดนโดนดอกเห็ดด้วยนะ ลดอย่างนี้ ลดสักสี่ครั้งเนาะ
ประมาณสี่ครั้งได้ความชื้นพอ
สี่ครั้งไม่มีเวลา
พออยู่แต่พื้นก็ต้องเปียกด้วยนะคะเขาดูดความชื้นเข้าไปเองได้ด้วย
เอาน้ำมาหล่อไว้ได้นะเอาน้ำมาหล่อใต้พื้นได้นะ
อ้าว
ลดให้โดนตัวก้อนเต็มๆเลยนะ ทีนี้ อ่าผ้าคืน ผ้าคืน นี่ดอกมันออกแล้วนะเนี่ยคือเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้โชว์ให้ให้เขาดูก่อน อ่า นี่ค่ะเนี่ยเขาจะออกมาแบบนี้หูหนูนะ เขาจะออกมาด้านที่เรากรีดแบบนี้ประมาณยี่สิบวันเห็ดก็จะออกให้ก็จะมีหูหนูเผือกเนาะหูหนูขาวหรือหูหนูเผือก หูหนู อ่าหูหนูดำเนาะอันเนี้ยเนาะ ก็จะออกแบบนี้ที่เราผูกไว้นะก็จะเป็นแบบนี้ ออกตามนี้เลย อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาตะกร้าลง เอาตะกร้าลง <laughs> พ่อไปไหน <laughs> อ่ะ ตะกร้าลงผูกคือให้ลงไม่ต้องถึงข้างล่างสุดนะให้เขาเหลือเหลือระยะหายใจหน่อยนึง
ทำอะไรกัน
ผ้านี้สำหรับคุมความชื้นเนาะเผื่อเราไม่มีเวลาอยู่รดน้ำ ทั้งวันเนาะเพราะหูหนูต้องการน้ำเยอะ หาผ้าหนาๆมาเติมอีก เพราะว่าถ้าไม่มีเวลาอยู่ทั้งวันเราก็ต้องมีผ้านี่แหละช่วย support ในการ ให้ความชื้นมันอยู่ เนี่ยเราลดเนี่ย คือคือก่อนที่จะลด ทุกครั้งนะต้องเปิดลดที่ตัวก้อนก่อนนะเสร็จแล้วเราคลุมผ้าแล้วก็ลดเข้าไปที่ผ้าอีกชั้นหนึ่ง ทำแบบนี้ทุกวัน
อย่างเงี้ยคืนไปหมดเลยนะติดคอเลยนะ
ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับเห็ดที่เราเห็ดหูหนู ที่เอามาคุมไว้แบบเนี้ย จริงๆแล้วต้องรดน้ำหลายเวลาเนาะปกติเราจะรดน้ำกันประมาณสอง สองถึงสามชั่วโมงครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เอาไปเลี้ยงแล้วไม่มีเวลารดน้ำในช่วงกลางวันเนาะ ก็อาจจะใช้สายยางต่อเข้ากับก๊อก เปิดเป็นน้ำหยดด้านบนนะเปิดเป็นน้ำหยดด้านบนไว้ไว้ช่วงกลางวัน คือให้ให้เขาหยด ลงมาไม่ต้องไม่ต้องถึงกับไหลแค่ให้เขาหยดลงมาตามสาย สายเนี้ยให้มันมีความชื้นอยู่แล้วก็หาถาดหล่อน้ำเนาะ อันนี้คือ ช่วยให้คนที่อยากทำเห็ดกิน คือทำแล้ว เราจะเห็นเห็ดของเราแล้วก็จะได้เก็บกินแบบสบายใจ <laughs> ก็ ใคร ที่เอาวิธีการแล้วก็แบบไปลองทำก็ เออสามารถคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์สอบถามว่า เออ จะเปิดก๊อกแบบไหนรดน้ำเงี้ยอย่างที่มารีบอกแหละว่า เห็ดนี้ต้องการความชื้นเยอะมากเพราะฉะนั้นต้องรดน้ำบ่อย ก็เป็นห่วงอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายมาก เขาเลี้ยงง่ายมากนะ ง่ายมากๆก็คือรดน้ำทั้งตัวก้อนแต่ช่วงที่เรา มีเวลาได้รดเราก็ควรจะรด เปิดน้ำฉีดอย่างนี้เลยนะรดเต็มตัวก้อนเลยนะ แล้วเราก็ค่อยเอาเอาไอ้ตัวคุมความชื้นลงมา แล้วก็ราดบนผ้า ทีนี้ถ้าเราไปทำงานไม่มีเวลาอยู่ ก็ใช้สายยางต่อกับก๊อกน้ำแล้วก็เปิด เปิดให้เป็นน้ำหยด หยดลงมานะอันนี้อันนี้คือแก้ปัญหาว่าเราไม่มีเวลาอยู่กับเขา ตลอดทั้งวัน ก็สำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมารีด้วยนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ